สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้อยู่กันในห้องทดลอง Ranger นะครับ วันนี้ผมจะทำการทดลองใส่เกียร์เน้นค่าพลังชีวิตให้กับเมลิโอดัส Hyper Master นะ รวมแล้วได้ค่าพลังชีวิต 130 ล้านเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาทดสอบให้ดูนะครับว่าพลังชีวิต 130 ล้านนะครับของเมลิโอดัสเนี่ยมันจะถึกและแข็งแกร่งสักแค่ไหนนะครับ ซึ่งเมลิโอดัสเนี่ยเขามีค่าพลังชีวิตเดิมนะครับ Hyper Max เนี่ยเกือบ7.3 ล้านถือว่าสูงมากนะการทำค่าพลังชีวิตเกิน100 ล้านไม่ยากเลยนะครับ ถ้า Ranger เนี่ยมีค่าพลังชีวิตเดิมที่สูงมากพอนะ แล้วก็มีเกียร์พลังชีวิตเยอะๆแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งเมลิโอดัสนะครับมีพลังชีวิตสูงเป็นอันดับ 13 นะ อันดับ 13 เลยนะครับ ยังมีอีก 12 ตัวนะ ที่มีค่าพลังชีวิตเดิมร่าง max นะครับสูงที่สุดในตัวเกมนะ นับเฉพาะฝั่ง Ranger นะครับ ฝั่ง summon เนี่ยอันดับ 1 เป็นต้นมะพร้าวนะครับ summon ของลิงครัชนั่นเองนะ 115 ล้านครับ แบบไม่ต้องใส่เกียร์เลยนะ อันดับ 2 ครับเป็นดอกไม้ยักษ์ summon ของคิงนะครับร่าง max 70 ล้านนะครับ แล้วก็ summon นกม่วงครับของซาลี่ยุคหินนะครับซึ่งหลายคนอาจจะเคยเห็นนะ ทีมนินจานะครับบนตำนานเนี่ยทีมสายอินดี้นะเคยนำมาใช้นะครับตัวนกม่วงนะครับ summon 25 ล้านนะครับ ส่วนฝั่งของ Ranger นะครับอันดับ 1 เป็นทาโร่นะ 2 มูนเบสบอลครับ 3 โดรอนโจ 4 แซนกิฟ 5 โคนี่นักเรียน 6 คาโอรินะครับ 7 นกอูกครับจากกัชแมนตัวแจกฟรีนะ 8 เซรี่ครูฝึกสัตว์นะครับ 9 มูลอวกาศโตกันบินนะ 10 เวอร์โกชากะนะครับเป็นจุติจากเซย่านะครับ 11 ริวรักมานจุติจากสตรีทไฟเตอร์นะครับ 12 เคนนะครับแล้วก็ 13 เมลิโอดัสนั่นเองนะครับ 13 อันดับเนี่ยมีสายว่องไวหลุดมา 2 นะ นอกนั้นเป็นสายพลังทั้งหมดนะครับเวอร์โกชากะนะครับจุติจากเซย่าเป็นสายว่องไวนะ แล้วก็เคนจากกาชาแมนเป็นสายว่องไวนะครับทั้งหมดนี้ตัวที่ยังเปิดได้ในกาชาตามปกติเป็นโคนี่นักเรียนนะครับ แล้วก็มูลอวกาศโตกันบินนะ ที่เหลือนะครับเป็น โฮโรโบ Ranger เกือบทั้งหมดนะ มีมูลเบสบอลกับซารีคูฝึกสัตว์นะครับเป็นแสงและมืดนะ ก็สามารถที่จะ เปิดได้ถ้าตัวเกมนำมาขายนะครับอัตมูลเบสบอลกับซารีคูฝึกสัตว์เป็นธาตุมืดทั้งคู่นะครับ Ranger ครับใส่พลังชีวิตอย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องตามด้วยหลบ skill ครับอย่างที่ผมเคยบอกครับว่า Ranger บางตัวเนี่ยมันเปราะบางมากๆนะครับพลังชีวิตใส่เข้าไปก็ไม่พอนะใส่หลบเข้าไปแทนนะครับสำหรับ Ranger ที่ไม่ได้มีค่าเลือดเดิมเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดมีค่าเลือดเดิมเยอะอัดค่าเลือดเป็นอันดับหนึ่งก่อนรองลงมาเป็นหลบ skill นะครับแล้วก็ต้าน skill เอาไว้หักล้าง damage นั่นเองนะครับซึ่งเยอะนะ มีคนถามมาอยู่เหมือนกันว่าตัวเกมนับสูงสุดเท่าไหร่นับแค่ 90% เท่านั้นนะครับไม่งั้นมันจะเป็นอมตะนะแล้วก็สุ่มเอานะครับ 90% นะ แต่ใส่สูงกว่า 90% จะดีนะครับเพราะว่า Ranger มันมีตัวที่ลดหลบลดต้าน skill นะครับฉะนั้นใส่เกินไม่มีปัญหานะ อยู่ที่เกียร์ครับอยู่ที่เกียร์ล้วนๆเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวทำการทดสอบให้ดูกันนะครับหลายๆรูปแบบนะว่าพลังชีวิตขนาดนี้เนี่ยมันจะเจ๋งแค่ไหนนะครับรวมกับความสามารถ hyper นะ ฟื้นพลังนะครับคือในอนิเมะเนี่ย ตัวเมลิโอดัสเขาจะมีรอยสักที่แขนใช่ไหมอูโรบอลอสนะครับเป็นรูปงูกินหางแต่ว่าในอนิเมะเหมือนจะเป็นมังกรนะใช่ไหมจริงๆเนี่ยอูโรบอลอสเนี่ยมันเป็นงูกินหางนะเป็นสัญลักษณ์ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับเป็นที่มาของความสามารถ hyper อันนี้นะไม่มีที่สิ้นสุดคือตายแล้วจะฟื้นคืนชีพนะครับแล้วก็มีพลังชีวิตเพิ่มขึ้นอันนี้คือในอนิเมะนะแต่ว่าในเกมเนี่ยตายแล้วจะสุ่มฟื้นนะครับในร่าง hyper นะสุ่มฟื้น 80% ครับแล้วก็มีค่าพลังชีวิตประมาณ 70% นะครับ มันก็เลยจะใช้ได้ดีมากนะใน PVP นะครับเพราะว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ ถึกเลยทีเดียวโอเคมาทดสอบอย่างแรกครับตีในด่านปกติดูก่อนนะกับบอสนะครับด่าน396เดี๋ยวมาดูกันว่าเมลิโอดัสตัวเดียวครับมันจะสามารถ ล้มบอสได้นะครับโดยที่ไม่ปล่อยตัวมาเพิ่มได้หรือเปล่า stun ครับ skill 1นะครับ damage stun นะครับทะลุอมตะกว้าง350จุดนะครับ cooldown skill 5วินะฉะนั้นก็จะรัวนิดหนึ่งนะครับ นี่เลย damage ไม่หนักมากนะครับตัวนี้นะครับเน้นใช้ damage ไปในทางชนะทางธาตุนะครับ มีตัวกันจังมาช่วย ไม่เป็นไรทดสอบกันให้ดูกันประมาณนี้ว่าเขามีความถึกจริงนะส่วน skill 2เป็น skill buff หน้าป้อมนะครับเดี๋ยวปล่อยให้ดู นี่ buff หน้าป้อมนะครับกว้าง270จุดนะครับ cooldown skill ultra 12นะครับ hyper 9วินะครับ เดี๋ยวไปทดสอบตีกับ Ranger นะครับ เอาชนะทางธาตุก่อนชนะเสมอแล้วก็แพ้นะครับ ตีกันสนุกสนุกนะครับ อย่าไปคิดอะไรเยอะนะ เอาชนะทางธาตุก่อนนะครับก็จะไปเจอบอสจระเข้นะครับใน ID ที่ 2 โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าชนะทางธาตุเนี่ยผลจะเป็นยังไงอย่างที่บอกครับดัสเนี่ยเขา ไม่ได้มี damage ที่หนักมากครับแต่ว่าตีชนะธาตุนะครับก็จะ ได้เปรียบแน่นอนนะครับ นี่ stun ลึกนะครับระยะประมาณนี้นี่กิน3เลยครับ ไม่ต้องห่วงว่าผมจะกด item ไม่กด item นะเพราะว่าทดสอบกันสนุกสนุกก็จะเป็นประมาณนี้นะ บางทีเนี่ยใน battle นะครับสาเหตุที่ผมไม่ยิงบางทีนะครับเพราะว่า เราเห็นว่ายิงแล้วเขาตายนะครับยิงแล้วเขาเสียเปรียบเนี่ยก็จะพยายามให้มัน เสมอกันมากที่สุดนะ อันนี้ชนะทางธาตุครับมาดูกันดีกว่าว่าดัตจะตายสักตัวหนึ่งไหมเนี่ย โดนขีปนาวุธนะครับก็ สบายๆเลยนะครับ นี่ครับใครอยากจะเห็นนะครับว่า คู่นี้ถ้าเจอกันแล้วเป็นยังไงชนะทางธาตุได้เปรียบอยู่แล้วนะครับแต่จระเข้ก็พอจะ ยืนได้อยู่นะ ยิ่งช่วงนี้ติดความสามารถดีด้วยนะครับขัดขวางผลิตแร่ธาตุ พัดให้มันจบ สิ้นไปเลยดีกว่านะครับ นี่เลยครับสู้กันไม่ได้ครับเหตุผลคือเรื่องของธาตุนั่นเองนะ แต่ก็พอจะยืนได้ครับ ถือว่าพอจะยืนได้ประมาณนึงโอเคคู่แรกตัดจบไปเลยดีกว่า ชัดเจนนะครับต่อมาเป็นเสมอธาตุคู่นี้ถือว่ามีหลายคนเนี่ยอยากจะเห็นอยู่เหมือนกันนะ จัดกันให้ดูนะครับในเวอร์ชั่น ห้องทดลอง Ranger นะครับ เจอกับไทกะนั่นเองนะครับเสมอธาตุคนละสายครับ มาดูกันครับว่าคู่นี้เจอกันแล้วจะเป็นยังไงไทกะยังติดคริอยู่หรือเปล่า มาดูกันนะครับยังติดคริอยู่นะครับนี่คริซะงั้นนะครับสายไหวพริบติดคริไม่ได้นะและผมก็ไม่ได้ใส่เกียร์ติดคริด้วยนะครับ มาดูกันครับเสมอธาตุครับคือด้วย damage ของสายไหวพริบเนี่ยเขาค่อนข้างจะ เจาะสายพลังได้ดีนะครับส่วนไทกะเนี่ยถ้า battle 1ต่อ1แบบนี้นะครับเขาจะโดน damage นะครับจากขีปนาวุธเนี่ยตัวเขาก็ตายนะ มาดูกันครับผมใช้ item สลับกันนะน้ำแข็งกับอมตะนะครับ ไทกะเขาจะปล่อยตัวได้ดีกว่านะครับเพราะว่าใส่เกียร์ลด cooldown Ranger นะครับ ส่วน damage ของเมลิโอดัสเนี่ยก็อาจจะทำอะไร ไม่ได้มากเพราะ damage ไม่หนักนะก็คงจะเน้น stun นะครับ เน้น stun นะครับแล้วก็ damage ที่ต่อไปนะเพราะว่า Ranger เนี่ยอาศัยความถึกนะครับยืนได้นานนะ แต่ดูนะครับว่าไทกะนี่ยิงดัส ปลิวอยู่เหมือนกันนะ ไปไปมาๆผมว่าไทกะชนะได้ด้วยนะ เนื่องจากเป็นตัวโกงมากครับในทาง damage นะ แต่ไม่แน่ครับด้วยความถึกของเมลิโอดัสนะครับถ้าเกิดเขา นี่ยิงขีปนาวุธตายถ้าเกิดไม่โดนขีปนาวุธตายแต่ผมว่า ดัสน่าจะแพ้นะตามที่เคยทดสอบไปหลายๆคลิปนะครับว่าสายไหวพริบเนี่ย damage ของเขาเนี่ยเอาไว้ฆ่าสายพลังโดยตรงโอ้แพ้ ออกเลยนะครับแพ้ครับ แพ้นะครับเมลิโอดัสเจอไทกะเดี๋ยวไว้เจอกันในเวอร์ชั่นเต็มนะคู่นี้มีคนอยากจะเห็นเยอะมากนะครับ เมื่อเจอกับ เสมอธาตุยังจุกเลยนะครับมาเจอกับแพ้ทางธาตุนะคู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่หลายคนอยากจะเห็นนะครับ ดัสแพ้แน่ๆล่ะแต่ว่าจะยืนได้นานขนาดไหนนะครับ โอ้โหรอบเมื่อกี้นี่ก็แอบตกใจอยู่เหมือนกันนะแต่อย่าตกใจครับเพราะว่าบางทีเนี่ย bot เก่งกว่าที่คิดนะแล้วแต่จังหวะแล้วแต่บางวันนะครับมันมีแบบนี้จริงนะ โอเคมาเจอกับ คิริวนะครับ Hyper Master นะครับ มาดูกันว่าเขาจะยื้อได้นานขนาดไหนนะ มาเจอ damage ของธาตุไฟนะครับ ซึ่งคิริวนะครับก็ damage ก็ไม่ได้หนักอะไรมากเช่นเดียวกันนะเอาไว้ตีชนะทางธาตุเป็นหลักนะครับ มาดูกันครับยืนได้นานขนาดไหน stun เข้าบ้างหรือเปล่าไม่ค่อยเข้านะสังเกตดูนะครับ แพ้ทางธาตุนี่เหมือนจะแบบ เห็นผลชัดนะครับเน้นนะเฉพาะ Ranger บางตัวนะครับที่เหมือนจะมีแฝงพิเศษตามที่ผมเคยบอกไปแล้วนะบางตัวเนี่ยเราทดสอบชัดเจนมากนะครับ ว่ามันเหมือนจะไม่ค่อยโดน skill จากตัวที่แพ้ทางธาตุนะครับ ไม่สิไม่โดน skill จากตัวที่ชนะทางธาตุเขาอะเหมือนมันจะหลบดีเป็นพิเศษนะ แต่บางตัวนี่แบบว่าโอ้โหเจอตัวที่ชนะทางธาตุแท้ๆนะโดน skill ยิกๆเลยนะครับฉะนั้นเนี่ย Ranger แต่ละตัวไม่เหมือนกันนะ บางตัวพลังชีวิตเยอะกว่าก็ไม่แน่เสมอไปนะครับว่ามันจะต้องถึกกว่านะครับ ทดสอบให้ดูประมาณนี้นะครับก็พอจะยืนได้ถือว่าพอจะยืนได้อยู่เหมือนกันนะ ยืนได้นานครับยืนได้นานนะ สุดท้ายก็ต้องแพ้นะครับโดนดันโดนยิง skill อะไรไปเรื่อยๆนะครับ มาทดสอบกันให้ดูนะครับสำหรับ การ battle 1 ต่อ 1 นะมาลอง PVP ดูบ้างนะครับ ว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับ คือเล่นเป็นทีมนะครับก็จะมีตัว buff อมตะนะครับ ช่วยสร้างเกราะเลือดครับช่วย heal เลือด และยิ่งดัสเนี่ยตายแล้วฟื้นคืนชีพอีกนะ ก็จะโหดกว่าเดิมแน่นอนนะครับ โอเคมาเจอกับทีมนี้ดูนะครับ ก็ถือว่าเป็นทีมที่ ใช้ได้ครับตัว Ranger นะครับ ค่อนข้างจะ balance นะครับ การจัดทีม balance เนี่ยมันต้องมีแบบให้ครบทางนิดหนึ่งนะตัวชนตัว damage นะครับ damage มาจากทั้งว่องไวไหวพริบก็ดีนะครับพลังบางตัวก็ทำ damage ได้ดีนะครับ แล้วก็ตัว buff นะ อมตะฮิวเลือดนะครับสร้างเกราะเลือดครับ ยิง skill ป่วนอะไรประมาณนี้นะครับ ให้มันครบๆอ่ะซึ่งผมอ่ะจัดหมวดหมู่ไว้เรียบร้อยแล้วนะ พลังครับตัวชนนะครับ buff อมตะนะครับ buff เสริมทีมนะครับ damage หลักตัวป่วนประมาณนี้ ไม่ต้องเทไปในทางใดทางหนึ่งนะ เน้นตัวที่แบบว่ามันแบบเหมือนเคมีเข้ากันอ่ะใช้รวมๆกันแล้วแบบจะเสริมกันได้ดีนะครับมี combo นะ แต่อย่างช่วงนี้นะครับ ความสามารถ hyper นะครับขัดขวางผลิตแร่ธาตุเหมือนจะ buff อยู่นะ ก็เน้นตัวความสามารถก็ได้นะครับการ combo ไม่ใช่แค่ combo skill อย่างเดียวนะครับ combo ความสามารถก็ได้ด้วยนะ คือ Ranger มันเป็นมาตรฐานอยู่แล้วว่าตัวที่เขาใช้อะเรียกได้ว่าเป็นตัวสากลแล้วกันนะ ใช้ Ranger ตัวสากลนะครับ ก็การันตีว่าเก่งนะ อ่ะไอ้ bug 2ตัวนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ มาจากบราวตัวตลกนั่นเองนะครับ ยังติดอยู่เป็นสากลแล้วนะจนแบบว่าอาจจะไม่ใช่ bug ก็ได้แต่ตามที่ผมบอกนะครับว่า ถ้ามันไม่ใช่ bug เนี่ย Ranger ไม่ควรจะมีวิญญาณตกค้างแค่นั้นนะ เหมือนเป็นสัมภเวสีล่องลอยครับดูแล้วน่ากลัวเหลือเกินนะครับ โอเคมาลองตีกับทีมนี้ดูครับ ก็เปลี่ยนทีมนิดนึงนะใช้ตัวกันบินนะครับ เมลิโอดัสนี่ skill เขานะครับ skill 2เนี่ย buff หลบ skill นะครับ มีอะไรอีกอ่ะลืมนะครับ ลืมละเมลิโอดัสนะครับ เดี๋ยวขอส่องดูนิดนึงนะ รู้แต่ว่ามันเป็น buff ที่ ช่วยทีมได้เป็นอย่างดี <laughs> แค่นั้นก็พอนะ โอเคมาดูข้างหน้ากันครับว่าจะยืนได้นานขนาดไหน เฮ้ยเขามีตัวบินอ๋อเห็นละนึกว่าไม่ปล่อยตัวกันบินออกมานะค่อนข้างจะแปลกอยู่เหมือนกันนะอ่ะรอบนี้ดูท่าทางจะ แพ้แล้วนะครับ โอ้โหผมโดนหนืดอ่ะ ยัดก่อน ยัดไส้เขาก่อนแล้วกัน ขอทำลายกลุ่มสักนิดนึง โอ้โหแบบนี้ไม่ไหวนะครับ โอเคเราทำลายกลุ่มเขาได้ ไม่งั้นแพ้นะครับเมื่อกี้ถ้าเกิดผมปล่อยไปอีกนิดนึงเนี่ยแพ้แน่นอนนะครับ ก็ใช้วิธีการ สกัดจุดแบบนี้เลยครับ skill 2เป็นการสร้างเกราะเลือดนะครับ4เท่านะครับแล้วก็ buff หลบ skill ต้าน skill นะซึ่งเป็น skill พื้นฐานที่ดีนะ อ่ะระวังให้ดีครับถ้าเกิดเราไปเจอทีม combo นะครับขัดขวางผลิตแร่ธาตุหรือว่าเพิ่ม cooldown Ranger นะต้องฆ่าเขาให้ตายนะครับถ้าฆ่าเขาไม่ตายเนี่ยเราจะปล่อยตัวไม่ได้เลยนะครับปล่อยตัวไม่ได้จากการโดน ขัดขวางแร่นะครับหรือว่าเพิ่ม cooldown Ranger นะครับซึ่งเป็น combo ที่ค่อนข้างจะโหดเวลาจะดูเนี่ยเน้นนิดนึงเนี่ยเราอาจจะเห็นคนใช้บราวเทพซุดนะครับหรือว่าตัวของดารุมะเยอะขึ้นนะเพราะเหมือนเขาจะ buff นะครับ แต่ว่าควรจะมีหลายตัวนิดนึงอย่างนี้เขาใช้แค่3ตัวนะขัดขวางแร่นะครับ3ตัวนี้นะครับ ส่วนเพิ่ม cooldown Ranger จะเป็น3ตัวนี้1 2และ3แบบนี้น่าจะ พอสู้ได้นะครับ ไม่มีตัวบินใช่ไหมโอเคมาวัดกันดูครับ ทีมผมเนี่ย เพิ่ม cooldown Ranger นะครับใช้เฮ้ยค้าง ใช้โคนี่อามาเทสึตัวเดียวนะครับ ก็จะเน้นการปล่อยตัวนะ โอ้โหไปค้างตอนแรกครับอาจจะเสียจังหวะนิดนึงหรือเปล่าผมฆ่าตัวหลังได้ไม่มีปัญหาครับ ถ้าฆ่าตัวหลังได้ก็เขาก็จะยืนนานไม่ได้นะ โอเค save ก่อน เราไม่บ้าคลั่งนะครับ Ranger เกียร์ยังแบบว่า6ดาวเป็นหลักครับ7ดาวนี้เป็นรองเท้าเรียวนาด3ชิ้น สู้ได้รอบนี้โอ้โหไม่เหมือนตาเมื่อกี้นะโดนหนืดแบบว่า ชัดเจนเลยนะครับ คือบางรอบเนี่ยเราจะเห็น Ranger แบบว่า เริ่มเกมมาทะลักออกมาค่อนข้างจะเยอะนะอันนี้ขึ้นอยู่กับการอัปเกรดของเขานะครับแล้วก็การใส่เกียร์ลดแร่ลด cooldown Ranger นะครับ Ranger จะทะลักเป็นพิเศษ อ่ะเรียบร้อยครับ โอเค ถือว่าถึกใช้ได้เลยนะครับเมลิโอดัสนะครับ ใส่พลังชีวิตแบบนี้นะครับคือเดือนนี้มันมี buff นะครับลดแร่ 20% นะผมไม่ได้ใส่เกียร์ลดแร่นะครับก็ให้มันลดตามธรรมชาตินะเดี๋ยวข้ามเดือนไปค่อยเปลี่ยนเกียร์นะซึ่งถือว่าใส่เกียร์แบบนี้ พอใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ Ranger มีความถึกมากครับเจอกับคิริวยืนได้นะครับ เจอกับไทกะ เราไม่พูดถึงนะตัวนี้คือผมบอกเลยว่าเสียดายนะครับที่ทีมผมเนี่ยไม่มีนะถ้ามีเนี่ยน่าจะ เจ๋งมากนะครับเป็นตัว damage ของทางไหวพริบธาตุไม้นะครับซึ่งทีมผมไม่มีเลยนะก็รอดูในอนาคตครับเผื่อมี Ranger แบบนี้มาครับค่อยๆเสริมความแข็งแกร่งกันไปทีละนิดนะครับวันนี้มาทดสอบกันประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเจ๋งใช้ได้นะครับอย่าลืมนะครับ Ranger พลังชีวิตมาเป็นอันดับหนึ่งนะสำหรับตัวที่มีค่าพลังชีวิตเดิมที่สูงมากพอนะแล้วก็ตามด้วยหลบ skill เป็นหลักนะครับแล้วก็ต้าน skill นะ Ranger ที่เปราะบางมากๆเน้นหลบ skill ไปเลยครับไม่ต้องเน้นพลังชีวิตอะไรมากมายก็ได้นะเอาวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ